ยินดีต้อนรับสู่ Ride Revolution แหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้เกี่ยวกับยานเกราะทางทหารยุคใหม่ของประเทศไทยและทั่วโลก วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับ TB15 รถถังหลักสมมุติของประเทศไทยในปี 2026 ซึ่งถูกออกแบบขึ้นเพื่อพลิกโฉมสงครามยุคใหม่ โดยผสมผสานเทคโนโลยีขั้นสูงพลังการยิงที่รุนแรงและการออกแบบที่ทันสมัยเพื่อสะท้อนถึงความมุ่งมั่นของประเทศไทยในการพึ่งพาตนเองด้านอาวุธยุทโธปกรณ์ TB15 ถูกจินตนาการให้เป็นรถถังหลักน้ำหนัก 55 ตันโดยใช้โครงแชสซีแบบโมดูลาร์พร้อมเกราะผสมคอมโพสิตและเหล็กกล้า ซึ่งให้การป้องกันสูงต่อกระสุนเจาะเกราะและระเบิดเคมี ป้อมปืนทรงเตี้ยติดตั้งระบบป้องกันตัวแบบ active ที่สามารถสกัดขีปนาวุธต่อต้านรถถังและ RPG ได้อย่างแม่นยำพร้อมเกราะเสริมแบบตาข่ายและแผ่นเกราะระเบิดตอบสนองที่ติดตั้งรอบคัน เพื่อรองรับทั้งสภาพแวดล้อมในเมืองและสนามรบเปิดโล่ง ด้านอำนาจการยิง TB15 มาพร้อมปืนใหญ่ smoothbore ขนาด 130 มิลลิเมตร ที่พัฒนาโดยความร่วมมือกับพันธมิตรจากยุโรป ซึ่งรองรับกระสุนหลายประเภททั้งแบบระเบิดอากาศอัจฉริยะ APFSDS และฮีปืนกลร่วมแกนขนาด 7.62 มิลลิเมตร และป้อมปืนกลควบคุมระยะไกลขนาด 12.7 มิลลิเมตร ให้ความสามารถในการต่อสู้กับทหารราบและโดรน ระบบควบคุมการยิงแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ มีฟังก์ชันค้นหาและกำจัดเป้าหมายอัตโนมัติ ยิงขณะเคลื่อนที่ได้อย่างแม่นยำ ระบบขับเคลื่อนของ TB15 ใช้เครื่องยนต์ดีเซลไฮบริดไฟฟ้ากำลัง 1,500 แรงม้า ซึ่งให้แรงบิดสูงประหยัดน้ำมันและลดการตรวจจับด้วยลายเซ็นความร้อน ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 75 กิโลเมตร ชั่วโมง บนถนนและ 45 กิโลเมตร ชั่วโมง บนพื้นที่ขรุขระระยะปฏิบัติการใกล้ถึง 500 กิโลเมตร ระบบกันสะเทือนแบบไฮโดรนิวเมติกสามารถปรับระดับอัตโนมัติตามภูมิประเทศ ช่วยเพิ่มความคล่องตัวและความสบายของลูกเรือ ภายใน TB15 มีระบบจัดการสนามรบดิจิทัลเต็มรูปแบบ พร้อมชุดสื่อสารปลอดภัยระบบสนับสนุนโดรนและลิงก์ดาวเทียมแบบเรียลไทม์ลูกเรือ 3 นายทำงานร่วมกันในสภาพแวดล้อมที่เชื่อมต่ออย่างเต็มที่ พร้อมจอแสดงผลความละเอียดสูงกล้องอินฟราเรด กล้องตรวจจับความร้อนและระบบภาพเสริมจริง AR ผู้บังคับการมีปริทัศน์แบบพาโนรามา 360 องศาพลยิงใช้ระบบติดตามเป้าหมายอัตโนมัติ ส่วนคนขับมีระบบช่วยบังคับอัตโนมัติและระบบนำทางอัจฉริยะ ความอยู่รอดของ TB15 เพิ่มขึ้นด้วยระบบตรวจจับภัยคุกคามขั้นสูง ทั้งเรดาร์เซ็นเซอร์อินฟราเรดและตัวรับสัญญาณเลเซอร์ ซึ่งจะทำงานร่วมกับระบบป้องกันตอบโต้โดยอัตโนมัติ ไม่ว่าจะเป็นการปล่อยม่านควันการรบกวนสัญญาณ หรือการยิงสกัดกลางอากาศ เพื่อหยุดยั้งภัยคุกคามก่อนจะถึงตัวรถ ระบบป้องกันหลายชั้นนี้ช่วยให้ TB15 ยังคงปฏิบัติการได้ในสถานการณ์การรบที่เข้มข้นและสงครามแบบกองโจร อีกจุดเด่นของ TB15 คือความสามารถในการประสานงานกับระบบไร้คนขับ รถสามารถสื่อสารกับหน่วยลาดตระเวนภาคพื้นดินและโดรนทางอากาศที่ส่งข้อมูลข่าวกรองแบบเรียลไทม์ เพิ่มขีดความสามารถในการวางแผนยุทธวิธีล่วงหน้า ลดความเสี่ยงต่อกำลังพลในสนามรบ ด้านการซ่อมบำรุง TB15 ใช้ระบบวิเคราะห์สภาพการทำงานแบบอัจฉริยะที่สามารถตรวจสอบสภาพเครื่องยนต์ กระสุนและระบบต่างๆ ได้แบบเรียลไทม์ชิ้นส่วนถูกออกแบบให้เปลี่ยนได้ง่ายในสนามรบ ลดเวลาหยุดซ่อมและเสริมประสิทธิภาพในการปฏิบัติการต่อเนื่องยาวนานในภารกิจต่างๆ แม้จะเป็นเพียงแนวคิดสมมุติแต่ TB15 สะท้อนให้เห็นถึงวิสัยทัศน์ของประเทศไทยในการพัฒนาขีดความสามารถด้านอุตสาหกรรมป้องกันประเทศอย่างยั่งยืน ยานเกราะนี้เป็นสัญลักษณ์ขององค์การผสมผสานวิศวกรรมไทยเข้ากับมาตรฐานระดับโลก เพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้กองทัพไทย และพร้อมสนับสนุนภารกิจรักษาสันติภาพในระดับนานาชาติ หากแนวคิด TB15 กลายเป็นความจริงก็จะเป็นก้าวกระโดดของยุทธศาสตร์การรบด้วยรถถังในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ติดตาม Ride Revolution เพื่ออัปเดตข่าวสารและบทวิเคราะห์เกี่ยวกับเทคโนโลยีทางทหารที่น่าสนใจของไทยและทั่วโลกต่อไป